สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้นีมาเดินตลาดนัดค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะ วันอังคารเดือนพฤศจิกา 2020 นะคะ ก็ คือตอนนี้ประเทศอังกฤษมีการประกาศล็อกดาวน์นะคะ1 เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกาถึง 2 ธันวา 2020 น่ะนะคะ ก็ ขอให้ ทุกคนเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คนไทยในอังกฤษหรือว่าทั่วโลก ทุกที่เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็เราจะก้าวผ่านอุปสรรค ไปด้วยกันนะคะ มันเป็นเรื่องที่ ส่วนรวมนะคะ โลกทั้งโลกนี้เรา อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะคะ แล้วก็ขอให้จับมือกันไปเนาะสู้ๆกันไปนะคะ ค่ะ คือวันนี้นะคะนีจะพาไปซ่อมนาฬิกานะคะ เป็นนาฬิกาข้อมือค่ะ จะมาให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ดูนะคะว่าบรรยากาศ เวลาที่จะไปซ่อมนาฬิกาในตลาดนัดที่อังกฤษนะคะ เป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ อากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นนะคะ ลมปรอยๆ ก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ยุโรปนะคะ หรือว่าอยู่เมืองหนาวทุกประเทศเลยก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกคนเลยนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้นี อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วนีจะกลับไปเยี่ยมหาทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร้านนี้นี่เคยมาเปลี่ยนถ่านนาฬิกาแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 6 ปอนด์นะคะ ก็คิดเป็น เรท 40 เนาะก็ประมาณ 240 บาทอะค่ะ ก็เลยมาเปลี่ยนที่ในตลาดนัดนี้แหละค่ะ เคยไปถามในร้านแบบ ร้านซ่อมนาฬิกานะคะ ก็ 20 ปอนด์ก็เกือบพันเนาะ ก็เลย มาเปลี่ยนที่นี่ดีกว่าประหยัดเงิน <laughs> ค่ะก็ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศตลาดนัดนะคะ ที่เมืองซอลส์เบอรีประเทศอังกฤษค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้นี่รอคิวอยู่นะคะ อันนี้ก็คือกำลังยืนต่อคิว นี่ก็เป็นร้านนาฬิกานะคะ แล้วก็เขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ แล้วก็มีซ่อมแว่นอะไรด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็น local business local market นะคะ ก็เป็นการสนับสนุนธุรกิจคนท้องถิ่นในคนพื้นที่นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวยืนรอคิวอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นนาฬิกาที่นี่จะมาเปลี่ยนนะคะ เป็นนาฬิกาข้อมือค่ะ ร้านนี้เขารับทั้งเงินสดแล้วก็จ่ายด้วยการ์ดนะคะ การ์ดจ่ายด้วยบัตรวีซ่าค่ะ มาสเตอร์การ์ด แล้วก็บัตรเดบิตเครดิตนะคะ เอายืนอยู่ฝนตกเฉยเลยนะคะ ฝนตกเฉยเลยอ่ะ ว้า ฝนตกเฉยเลย อากาศอังกฤษนะคะ อย่าไม่ต้องตกใจไปเลยนะคะ ฝนตกได้ตลอดเวลาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้รอคิวอยู่คิวถัดไปนะคะ รอซ่อมนาฬิกาในบรรยากาศฝนตก Hello there. You ready? Can I change battery, please? I can wait or I come back later. <laughs> I used to change it before, a different watch. <laughs> Let's see. No? อันนี้นี่ถ่ายไกลๆเอาเนาะไม่ค่อยอยากไม่กล้าถ่ายหน้าเขาใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นนาฬิกาข้อมือต่างๆใครอยากได้ แล้วก็เป็นข้างๆนี้ก็เป็นแบตเตอรี่จ้ะ อันนี้แกรอจะให้รอเลยนะคะ เปลี่ยนปุ๊บรอปั๊บได้เลยนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศการเปลี่ยนถ่านนาฬิกาข้อมือค่ะ อันนี้ไม่ซูมมากนะคะ ก็ถ่ายเอาแค่ที่เราถ่ายได้เนาะ เพราะว่าก็สิทธิส่วนบุคคลก็ต้องระวังกันนิดนึงว่านี่คิดว่าราคาไม่แน่ใจว่ามันปรับขึ้นเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็เป็นดูสิคะเมื่อกี้ฝนยังตกอยู่เลยแดดออกอีกแล้วจ้ะ โอ้โห ดูสิคะกำลังรออยู่ รอคุณลุงเปลี่ยนถ่านนาฬิกาข้อมืออยู่นะคะ จะสำเร็จไหมคะ เปลี่ยนถ่านนาฬิกา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณลุงแกก็พยายามอันสกรูอยู่ นะคะว่ามันจะเอาไอ้เนี่ยสกรูตัวที่สองออกได้ไหม
Get the grip on that. But your screw is coming out of this end here.
อ๋อ
So very, very careful with it. Can you leave it me for a little while?
Yeah.
See if I can sort that end out for you. I know I can do that, but I might be able to get two things to screw it in for you.
Yeah. Alright, I'll be back. Yeah. See you. เดี๋ยวแกบอกว่า ไอตัว ข้อมือ ไอตรงข้อต่อมันน่ะ มันหลุดหรือยังไงนี่แหละแกบอกนี่ว่าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงค่อยมาเอาใหม่ ภารกิจเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะคะ นี่จะสำเร็จไหมนี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ ได้เวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ นี่กลับมาเอานาฬิกาลุงแกบอกแกยุ่งนะคะ แกยังไม่ได้ทำให้ แต่เดี๋ยวแกจะทำให้ตอนนี้เลย เนาะก็ ไม่สำเร็จนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนถ่านนาฬิกาได้ค่ะ คุณลุงแก ไขสกรูออกไม่ได้ <laughs> แล้วก็ทำไอ้ตรงข้อไอ้นี่มันหลุดอีก แต่ว่าแกจะซ่อมให้นะคะ โอเคค่ะ งั้นนี้ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกกำลังใจเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ